นี่นะครับ ขบวน ด่วนพิเศษที่ สี่สิบสาม นะครับ หลังจากที่เข้าหลีกที่ทางสองให้กับขบวน สองห้าสอง แล้วก็ขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ สามสอง ไปแล้วนะครับ ที่ชุมทางฮะที่ชุมทาง หนองปลาดุกนะครับ ตอนนี้ขบวน ด่วนพิเศษดีเซลรางนะครับ นั่งปรับอากาศ ที่ สี่สาม นะครับกำลัง เคลื่อนขบวนออกจากทางสองแล้วจะกำลังจะผ่าน ชุมชนบ้านเมงนะครับอำเภอบ้านโป่ง ราชบุรีนะครับ ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์แบบอิสระนะครับ สามร้อยห้าสิบแรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์แบบคัมมิน เอ็น ที เอ แปดห้าห้า อาร์ หนึ่ง ขนาดสามร้อยห้าสิบแรงม้า ตอนนี้พ่วงกันมาสามคันเลยทีเดียว หลังจากที่หลีกให้สองขบวนนะครับ ตอนนี้ขบวนด่วนพิเศษ ดีเซลรางที่ สี่สิบสี่ นะครับกำลังลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ อีกหนึ่งกิโลครึ่งนะครับก็จะถึงสถานีบ้านโป่งนะครับขบวนนี้จะจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งนะครับ กำลังลอดสะพานเกือกม้า ชุมชนบ้านดงยางนะครับอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ